ฟุตซอลยู19 ไทย พร้อมสยบเวียดนามในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2025 มีทีมต่างประเทศขอรับคิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย เป้าหมายแชมป์อาเซียน ทีมฟุตซอลชายรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีของไทย ได้รับการเตรียมทีมอย่างเต็มที่สำหรับศึกชิงแชมป์อาเซียน 2025 ASEAN U19 Boys Futsal Championship 2025 ซึ่งจะถือเป็นการแข่งขันที่สำคัญและเป้าหมายใหญ่ของทีมในปีนี้การแข่งขันจะถูกจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 ธันวาคม 2568 ณ โรงยิมเนเซียมในอบจังหวัดนนทบุรี สายแข่งและคู่แข่ง ทีมชาติไทยถูกจัดให้เป็นสาย A และจะต้องสู้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งคือเวียดนาม และบรูไน ซึ่งเป็นคู่แข่งที่ไม่สามารถเล่นเกมได้อย่างง่ายดายทั้งสองทีมมีความเป็นอันดับสูงในแบ่งสายแต่ทีมไทย ก็ไม่ต้องกลัวทีมชุดเล็กของเวียดนามมีสไตล์เหมือนกับทีมชุดใหญ่ทำให้ทีมไทยมีโอกาสที่จะสู้กับเวียดนามอย่างเท่าเทียม ส่วนสาย B มีอินโดนีเซีย เมียนมา มาเลเซีย และกัมพูชาที่จะแข่งกันเพื่อคัดเอาอันดับ 1 และ 2 ของทั้งสองกลุ่มเพื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ การเตรียมทีมและฝึกซ้อม เมื่อวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 68 บุลเลอร์เจริญวงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอน พร้อมทีมงานได้เรียกผู้เล่น 20 คนที่ผ่านการคัดเลือกตัวเข้ารายงานตัวฝึกซ้อมมื้อแรกที่อาคาร FA Thailand ทั้งหมด 20 รายมีความเป็นอย่างไม่เหมือนกัน แต่มีความพร้อมและความตั้งใจที่จะสู้ให้ได้แชมป์ การฝึกซ้อมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงโปรแกรมแข่งขัน ร่วมๆ 2 เดือนทีมงาน ผู้ฝึกสอน ได้วางแผนให้แต่ละสัปดาห์มีเกมอุ่นเครื่อง1นัด ในทุกๆวันเสาร์ของแต่ละสัปดาห์เริ่มจากเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน 68 จะอุ่นเครื่องกับ JT Truck นครราชสีมาที่อาคาร FA Thailand นอกจากนี้ยังมีทีมต่างประเทศที่ขออุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยด้วย ซึ่งจะรอสรุปอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เป้าหมายและความตั้งใจ บุลเลอร์เจริญวงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนได้เปิดเผยว่าการแบ่งสายที่จับสลากมานั้น ก็ถือว่าเป็นไปตามที่คาดการณ์การเจอเวียดนามก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่เราจะประมาทไม่ได้ทีมชุดเล็กของเขาก็น่าจะมีสไตล์ก็จะคล้ายกับทีมเวียดนามชุดใหญ่ เป้าหมายของเราต้องไปถึงแชมป์ให้ได้ เราจะทำงานกันอย่างหนักเพื่อความสุขของแฟนฟุตซอลไทยครับ โปรแกรมการแข่งขัน วันเปิดสนามวันแรกในวันอังคารที่ 23 ธันวาคม 68 ที่โรงยิมเนเซียมอบจังหวัดนนทบุรี 13 นาฬิกา U19 สาย B อินโดนีเซีย vs กัมพูชา 15 นาฬิกา 30 นาที U19 สาย B เมียนมา vs มาเลเซีย 20 นาฬิกา U19 สาย A ไทย vs บรูไน ติดตามข่าวสารและข้อมูลเพิ่มเติม Facebook https://www.facebook.com/inus.co.th Twitter https://twitter.com/inus YouTube https://www.youtube.com/c/inus_in TikTok https://www.tiktok.com/innew Line Official Account innews https://page.line.me/innews เพื่อรับข้อมูลและข่าวสารที่ดีๆเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตซอลยู19 ไทย และการเตรียมทีมของทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2025